ตารางทมิฬตอนที่1แล้วเขาก็หันมาทางลูกน้องคนสนิทของเขาซึ่งเป็นสายลับของเสือดำ ใส่กุญแจห้องขังเสียเอิบแล้วแกนั่งเฝ้าแทนในจวงจนกว่าฉันจะส่งคนมาเฝ้ายามแทนแก เอิบแกล้งทำสีหน้าเคร่งขรึมดุดันปิดประตูห้องขังแล้วลั่นกุญแจทันทีก่อนแกล้งพูดเปรยๆกับเสือดำ อย่าพยายามหลบหนีเลยว่าไอ้ดำตำรวจประจำป้อมและเจ้าหน้าที่ในตารางทุกคนเขาพร้อมยิงมึงเสมอ <laughs> ตราบใดที่ข้ายังมีลมหายใจอยู่ข้ายังมีหวังได้รับอิสรภาพเสมอเว้ยปากมึงดีนักไอ้เอิบมึงโหดร้ายทารุณกับกูแค่ไหนกูฝากไว้ก่อน ประวิตรเดินเข้ามาชิดประตูมองดูหน้าขุนโจรแล้วยิ้มเล็กน้อย เสือดำกันรู้ดีนักโทษในตารางนี้มีลูกน้องเก่าของแกปะปนหลายคนเอาเถอะถ้าแกคิดว่าแกมีความสามารถพอก็เชิญคิดหาทางหลบหนีกันจะสั่งตำรวจและผู้คุมทุกคนให้เตรียมพร้อมรับมือแกแกหนีไปได้กันก็ลาออกจากราชการเพราะฉะนั้นแกมีส่วนสำคัญที่จะให้ชีวิตราชการของกันได้ยืนยงต่อไปหรือสิ้นสุดลงกันอยากถามแกเหลือเกินแกได้ปืนพกกระบอกนี้มาจากไหนแต่คิดว่าแกคงไม่ตอบ <laughs> คำตอบของกันคือไม่รู้และไม่ทราบมันอาจเข้ามาอยู่ในกระเป๋ากันตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็ได้ อย่ากลบเกลื่อนไอ้น้องชายแกเพิ่งได้รับปืนกระบอกนี้ในวันนี้แกต้องพยายามให้การสงสัยคนโน้นคนนี้เสือดำแกคงไม่ฉลาดยิ่งกว่ากันหรอกนะถ้ากันจะบอกแกว่าประเดี๋ยวกันจะสั่งโบยไอ้จวงสักหนึ่งโหลแกก็คงไม่สบายใจเท่านั้น คุณโจรยิ้มให้ผู้ยิ่งใหญ่ในตาราง มันเรื่องของแกนี่หว่าแกมีอำนาจแกจะทำยังไงก็ได้เพราะทุกคนในตารางนี้อยู่ในอำนาจของแก พูดโพงขึ้น ขลมคมคายนักเดี๋ยวพ่อเขาไปล่อซะอีกหรอก <laughs> เอาสิเพื่อนที่ของแกแล้วจะเอายังไงก็เอาคนที่เขาติดตรวนไม่มีทางต่อสู้มันก็ต้องเป็นเบี้ยเลี้ยงแกวันยังค่ำแต่อย่าลืมถ้าพ่อหลุดออกไปได้พ่อจะสั่งฆ่ามึงเสียทั้งโคตรทีเดียว ประวิตรมองดูอย่างชื่นชมเขาตกหลุมพรางของเอิบแล้ว อย่าไปต่อล้อต่อเถียงอะไรเอิบแกต้องระมัดระวังความเคลื่อนไหวเสือดำตลอดเวลาฉันจะไปสอบสวนให้พวกผู้คุมเดี๋ยวนี้แล้วแกจะไปไหนไม่ได้จนกว่าฉันจะส่งคนมาแทนแกเข้าใจไหม ประวิตรเดินไปจากหน้าห้องคุมขังทันทีเอิบกับขุนโจรมองดูหน้ากันถอนหายใจโล่งอกพร้อมกัน พอตกค่ำฝนท้ายฤดูก็ประพรมเหมือนกับจะสั่งฟ้าเมื่อสิ้นวสันต์และหลังจาก 21 นาฬิกาล่วงแล้วบริเวณเรือนจำก็เงียบสงัด ประวิตรสั่งควบคุมเสือดำอย่างแข็งแรงให้ผู้คุมที่ไว้เนื้อเชื่อใจของเขาผลัดเปลี่ยนกันเป็นยามหน้าห้องคุมขังคนละ1 ชั่วโมงซึ่งเอิบเป็นผู้จัดการยามนี้และตัวเขาเองจะเข้ายาม 1 นาฬิกาถึง 2 นาฬิกา เสือดำนอนสูบบุหรี่พ่นควันอย่างสบายใจบุหรี่หนึ่งกระป๋องถูกเผามนแล้วมนเล่าสูบไปพลางนึกถึงความอารีของเจ้าของบุหรี่ร้อยตำรวจโทยงยุทธซึ่งมาสอบสวนเขาเมื่อตอนกลางวันแล้วซื้อบุหรี่ตราดาวมาให้ถึง3กระป๋องนอกจากนี้ยังพูดปลอบโยนเขาให้ก้มหน้าก้มตารับโทสานุกรรม เวลาผ่านพ้นไปทีละน้อยกระทั่ง1 นาฬิกาของวันใหม่เขาได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดินผ่านมาทางหน้าห้องร่างอันสูงใหญ่ของเอิบผ่านแวบไปทางขุนโจรขุนโจรมีอากัปกิริยากระปี้กระเป๋าขึ้นทันทีผู้คุมที่นั่งห่างประตูหน้าห้องคุมขังเสือดำเพียงเล็กน้อยได้ส่งหน้าที่ให้เอิบสนทนากันสองสามคำต่อจากนั้นเขาก็กลับไปพักผ่อนและหมายความว่านับแต่วินาทีนี้ไปเอิบเป็นผู้รับผิดชอบขุนโจรผู้นี้ เสือดำคลานเข้ามานั่งข้างลูกกรงเวลาเดียวกับที่เอิบยกเก้าอี้มาชิดลูกกรง ข้าพร้อมแล้วเอิบว่าไงน้องชาย เอิบมองซ้ายมองขวาล้วงกระเป๋ากางเกงหยิบใบเลื่อยตัดเหล็กขนาดกลางออกมายื่นเข้าไปในกรงโดยเร็ว พี่ดำผมดูต้นทางให้รีบเลื่อยกุญแจออกพี่ฝนกำลังตกอย่างนี้โอกาสผมกับพี่มาแล้ว ขุนโจรปิติยินดีอย่างยิ่ง เอ็งหมายความว่าเอ็งจะหนีคุกไปกับข้าด้วยงั้นเหรอถูกแล้วครับพี่พรรคพวกเราอีก6 คนอยู่ในห้องขังทางตารางนั้นด้วยผมส่งเลื่อยเข้าไปแล้วสั่งให้ทุกคนรอคอยพี่ดำกับผม เสือดำลุกขึ้นยืนเอื้อมมือทั้งสองออกไปนอกซี่ลูกกรงลงมือเลื่อยกุญแจเยลล็อกดอกใหญ่อย่างรวดเร็วแต่เพราะเลื่อยไม่มีด้ามการทำลายประตูห้องขังจึงเป็นไปด้วยความลำบากเอิบมองซ้ายมองขวากิริยากระสับกระส่ายตลอดเวลาส่วนเสือดำยังคงเยือกเย็นสุขุมตามเคยปากเขาคาบบุหรี่ในตามองดูผลงาน ไอ้น้องชายข้าไม่นึกไม่ฝันเลยข้าจะพบเอ็งในตารางโชคของข้าแท้ๆข้าขอบใจมากที่เอ็งยังจงรักภักดีต่อข้า เอิบยิ้มเล็กน้อย ผมนึกถึงพี่ดำเสมอไม่เคยลืมบุญคุณพี่เลยครับเท่าที่เคยให้ความอุปการะผมเมื่อครั้งก่อนแต่ผมสงสารไอ้โจงเหลือเกินมันต้องถูกตีตรวนขนาดใหญ่ถูกโบยหนึ่งโหลโดยไม่มีความผิดอะไร คุณโจรพยักหน้าช้าๆนั่นน่ะสิแต่ว่าข้าจะหาโอกาสตอบแทนบุญคุณมันภายหลัง พูดจบเขาก็ถอนหายใจหนักๆบ้ามันเหนียวเหลือเกินเว้ยเอิบเพิ่งเข้าไปนิดเดียวเท่านั้นนี่ยังจะให้ข้าแหกคุกมือเปล่าเลยน้องชาย เอิบก็ว่าผมเตรียมรีวอลเวอร์มา2 กระบอกครับอยู่ในกระเป๋าผมแล้ว แล้วเอิบก็ต้องสะดุ้งเฮือกเมื่อแลเห็นเงาตะคุ่มของใครคนหนึ่งปรากฏอยู่ข้างหน้าพี่ดำมีคนมาคุณโจรีบทรุดตัวลงนั่งเอนกายลงนอนส่วนเอิบนั่งไขว่ห้างล้วงกระเป๋าหยิบบุหรี่ออกมาจุดสูบตะพดอันใหญ่วางอยู่ข้างตัวผู้ที่เดินเข้ามาคือประวิตรหัวหน้าเรือนจำนั่นเองเขาเป็นนายตารางที่สนใจในหน้าที่ราชการของเขามากมีความเข้มแข็งเด็ดขาดเคร่งครัดในระเบียบวินัยหัวหน้าเรือนจำเปิดไฟฟ้าเดินทางสองท่อนฉายกลาดมาที่เอิบเอิบลุกขึ้นยืนทันที นายเหรอครับแกล้งร้องถามทั้งที่ใจเต้นระทึก เออข้าเองไอ้ดำหลับแล้วเหรอเข้าใจว่าหลับแล้วครับนาย ประวิตรฉายไฟฟ้าเดินทางส่องเข้าไปในห้องแลเห็นขุนโจรนอนหันหลังให้เขายิ้มเล็กน้อยยกมือตบบ่าสมุนคนสนิท แกต้องกำชับยามที่มารับเวรแทนแกให้มันคอยระวังความเคลื่อนไหวของไอ้ดำถ้ามีอะไรเกิดขึ้นให้มันเป่านกหวีดทันทีการจะสั่งตำรวจประจำป้อมและตำรวจยามไว้ให้ยิงนักโทษทุกคนที่หนีจากห้องคุมขัง ไว้ใจเถอะครับนายขายดำตีตรวนเส้นเบลเลอร์มันไม่มีเครื่องมืออะไรช่วยตัวมันได้รับอิสรภาพแน่ ประวิตรหัวเราะยกนาฬิกาข้อมือขึ้นดูเวลาแล้วเดินไปจากหน้าห้องคุมขังเพื่อตรวจความสงบเรียบร้อยบริเวณด้านในเรือนจำเสือดำถอนใจเฮือกใหญ่พุดลุกขึ้นนั่ง ไอ้หมอนี่เคร่งครัดในหน้าที่ดีมากแต่ว่ามันก็คือไอ้โง่แกมหญิงนั่นเองเซ่อแล้วยังอวดฉลาดอีก แล้วเขาก็ลุกขึ้นยืนลงมือเลื่อยกุญแจห้องขังต่อไปตลอดเวลาที่ผ่านมานี้เอิบหายใจไม่ทั่วท้องเลยเพราะเกรงว่าประวิตรจะย้อนกลับมาอีกและถ้าบังเอิญเขาส่องไฟฟ้าเดินทางตรวจดูกุญแจห้องขังเขาคงแลเห็นกุญแจดอกใหญ่ถูกเลื่อยขาดไปเกือบครึ่งแล้ว15 นาทีให้หลังท่ามกลางความเยือกเย็นของสายฝนที่ตกพรำตลอดเวลากุญแจเยลล็อกดอกใหญ่ขาดจากกันแล้วขุนโจรถอนใจออกมาดังๆเอิบตัดสินใจยังฉับพลันเขาเปิดประตูพาตัวเข้าไปในห้องคุมขังล้วงกระเป๋ากางเกงหยิบรีวอลเวอร์9 มม.ออกมาส่งให้เสือดำ1กระบอกนั่งลงพี่ดำผมช่วยงัดตรวนออกเอาปืนนี้ไว้พี่ดำกับผมคับขันแล้วใครมาเห็นเราเข้าเราต้องยิงมันทันทีไม่ต้องวิตกนะครับผมยอมตายกับพี่ดำคราวนี้ ขุนโจรปลื้มใจอย่างยิ่งเอื้อมมือรับรีวอลเวอร์มาถือไว้แล้วทรุดตัวลงนั่งเอิบล้วงกระเป๋ากางเกงอีกข้างหนึ่งหยิบซุปเปอร์โคคู่มือออกมาวางข้างๆแล้วลงมือเลื่อยโซ่ตรวนทันทีเขามีร่างกายแข็งแรงใช้เวลาเลื่อยประมาณ5 นาทีเท่านั้นโซ่ตรวนก็ขาดคงเหลือแต่ห่วงวงแหวนสวมข้อเท้าเสือดำทั้งสองข้าง เอาละพี่ดำวงแหวนสองข้างไปแกะนอกตารางคงไม่หนักจนเกินไปไม่ใช่หรอครับ พูดจบเขาก็ประคองเสือดำให้ลุกขึ้นแสงสว่างแห่งอิสรภาพแลเห็นแล้วเสือดำโอบกอดเอิบแน่นไอ้น้องชายเอ็งมีบุญคุณต่อข้ามากข้าจะไม่ลืมความดีของเอ็งในครั้งนี้เลยไปไปร่วมเป็นร่วมตายกับข้าแต่ระหว่างที่ยังอยู่ในเขตตารางเอ็งต้องเป็นผู้นำข้าเพราะข้าเปรียบเหมือนคนตาบอด เอิบถอนหายใจหนักมือขวากระชับปืนแน่นเขาพาขุนโจรค่อยๆเดินออกจากห้องขังด้วยความระมัดระวังแต่พอพ้นห้องขังเจ้าหน้าที่ผู้คุมคนหนึ่งซึ่งมีหน้าที่ตรวจตานักโทษตลอดเรือนจำนี้ได้ปรากฏตัวขึ้นในระยะใกล้ชิดเขาโผล่มุมห้องออกมานุ่งกางเกงขาสั้นสวมเสื้อเชิ้ตมือถือตะพดอันใหญ่ ผู้คุมซึ่งเป็นชายกลางคนหยุดชะงักยืนตะลึงแต่ก่อนที่เขาจะร้องเอะอะขึ้นปากกระบอกปืนพกทั้งสองก็จ้องไปยังชายผู้นั้น อย่าส่งเสียงเป็นอันขาดเสือดำพูดเสียงกล้าวขืนเอะอะพ่อยิงแน่เสือดำไม่เคยไว้ชีวิตคนขัดคำสั่งมัน ผู้คุมอกสั่นขวัญแขวนเขารู้ทันทีว่าเป็นไส้ศึกของเสือดำแล้วและทั้งคู่กำลังจะแหกคุกหนีไปโดยถือโอกาสที่ฝนกำลังตกพรำเอิบถามเสือดำเบาๆเก็บไอ้เป็ดไว้ในห้องพี่นะครับเออดีอย่าให้มันส่งเสียงได้แล้วกัน เอิบถือปืนพกลี่เข้าหาผู้คุมเคราะห์ร้ายสยะยิ้มแล้วลั่นหมัดขวาเต็มเหนียวคางชายผู้นั้นส่งเสียงดังกรอบผู้คุมเก่าแก่ของเรือนจำสุพรรณบุรีเซไปติดผนังห้องเอิบปลาดเข้ามาก้มตัวแบกขึ้นบาทแล้วพาไปที่ห้องคุมขังเสือดำเปิดประตูเข้าไปในห้องทิ้งร่างที่สิ้นสติสมประดีลงกับพื้นดังโครม เขาผุนผันออกจากห้องโดยเร็วเดินนำหน้าพาขุนโจรมุ่งตรงไปยังที่คุมขังสมุนโจรทั้ง6คนที่ถูกคุมขังรวมอยู่ในห้องเดียวกันลัดเลี้ยวไปตามทางอันมืดมิดปราศจากแสงไฟสักครู่ก็มาถึงหน้าห้องเงาดำตะคุ่มของใครคนหนึ่งเดินผ่านมาทางหน้าห้องเจ้าหน้าที่ผู้ควบคุมนั่นเองเขานั่งอยู่ในมุมมืดแห่งหนึ่งเมื่อรู้สึกง่วงนอนก็ลุกขึ้นเดินไปมาเพื่อให้หายง่วง ไอหมอนั่นใครวะขุนโจรกระซิบถามผู้คุมครับชื่อรอดเป็นเพื่อนผมเสียด้วยดีข้าจะย่องไปตีกระบาลมันด้วยด้ามปืนเพื่อนเองต้องตีหนักๆหน่อย พูดจบเขาก็เสี่ยงภัยเดินจรดปลายเท้าย่องเข้าหาผู้คุมชื่อรอดที่เป็นชายร่างสูงใหญ่เอิบใจเต้นระทึกเกรงว่ารอดจะเห็นเสือดำเข้าก่อนแล้วส่งเสียงเอะอะขึ้นแต่เสือดำไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลยเขาเดินแฝงความมืดใกล้ตัวรอดเข้าทุกทีพอรอดล้วงกระเป๋าหยิบบุหรี่และไม้ขีดไฟจุดสูบเสือดำก็ปลาดเข้าไปยืนข้างหลังมือขวากำปืนพกในท่าเตรียมพร้อมเฮ้รอด เสือดำแกล้งร้องเรียกเบาๆผู้คุมหันควับมาทางเขาทันทีทันใดนั้นด้ามปืนพกรีวอลเวอร์ประเคนลงกลางกระบาลรอดอย่างถนัดใจเสียงดังโป๊กผู้คุมยืนโงนเงนแล้วล้มหวบลงกับพื้นเอิบวิ่งเข้าหาเสือดำในเวลาเดียวกันนั้นเองประตูห้องขังสมุนโจรทั้ง6ก็ถูกเปิดออกผู้ที่อยู่ในห้องขังช่วยกันเลื่อยกุญแจขาดออกนานแล้วและสมุนโจรเหล่านี้ได้รับความกรุณาไม่ต้องตีตรวนเสือดำตื่นเต้นอย่างไรชอบกลเมื่อเห็นบริวารเขาพากันเดินออกจากห้องคุมขังแต่เอิบหายใจไม่ทั่วท้องเลยสมุนโจรของเสือดำพากันมองดูเอิบอย่างตื่นๆเพราะไม่เคยรู้จักกันแต่เสือดำก็ไม่มีเวลาพอจะแนะนำให้รู้จักในเวลานี้เขาโบกมือกับบริวารของเขาเงียบไม่ต้องพูดอะไรแล้วเขาก็หันมาทางเอิบไปไงต่อน้องชายเอิบฝืนยิ้มตามผมเถอะครับเดี๋ยวผมพาไปทางด้านหลังเรือนจำเราต้องซุ่มซ่อนทางโรงครัวก่อนเพื่อคิดดูให้ดีเราจะผ่านพ้นกำแพงเรือนจำด้วยวิธีใด ทันใดนั้นเองเสียงนกหวีดก็เป่าขึ้นเป็นสัญญาณเกิดเหตุสำคัญผู้คุมคนแรกที่ถูกหมัดเด็ดของเอิบสิ้นสติไปแล้วฟื้นขึ้นมาโงนเงินลุกขึ้นล้วงกระเป๋าหยิบนกหวีดออกมาเป่าทันทีเสียงนกหวีดดังลั่นอาณาเขตเรือนจำหลังจากนั้นก็มีเสียงจอกแจ๊กจอแจเสียงกูตะโกนเรียกชื่อกันดังแซดไปหมดผู้คุมหลายคนถือตะเกียงรั้ววิ่งพล่านแผ่นเหล็กถูกเคาะกังวานดังขึ้นแล้วมันคือสัญญาณบอกให้ทราบว่านักโทษกำลังก่อการร้ายหรือแหกคุกตำรวจประจำป้อมปืนสี่มุมของรั้วเรือนจำต่างถือปืนเล็กยาวเตรียมพร้อมบางก็เปิดไฟฟ้าเดินทางฉายกลาด เอิบเสียขวัญเสียกำลังใจแล้วความหวังที่จะพาขุนโจรกับพรรคพวกหลบหนีไปจากเรือนจำแทบไม่เหลืออยู่อีกเลยเขาพาเสือดำและสมุนโจรวิ่งฝ่าความมืดอ้อมไปทางเรือนคุมขังนักโทษชายประวิตรหัวหน้าเรือนจำวิ่งลงมาจากบ้านเขาในมือเขาถือบราวนิ่งหนึ่งกระบอกมือซ้ายถือไฟฟ้าเดินทางขนาด3ท่อนเขาร้องตะโกนบอกตำรวจประจำป้อมให้คอยเตรียมยิงผู้คุมคนหนึ่งวิ่งกระหืดกระหอบมาหาเขารายงานให้เขาทราบว่าเสือดำกับพรรคพวกหลบหนีจากที่คุมขังได้แล้วโดยมีเอิบเป็นไส้ศึกประวิตรนึกไม่ถึงว่าคนที่เขาไว้เนื้อเชื่อใจที่สุดกลับกลายเป็นพรรคพวกเสือดำไปแล้ว ตำรวจป้อมระวังให้ดีประวิตรตะโกนลั่นเขายืนอยู่ท่ามกลางเม็ดฝน ไอ้ดำกับพวกหนีจากห้องขังแล้วถ้าเข้าไปทางรั้วยิงเลย นักโทษชายหญิงต่างตกใจ โจทย์ขานกันเซ็งแซ่บางคนคิดว่าเพลิงไหม้ร้องตะโกนถามเพื่อนลั่นไปหมดขณะนั้นเป็นเวลา 1:25 น.